ค่ะ
ที่มีการมอบนโยบายให้กับหน่วยงานในสังกัดให้เร่งทั้งในส่วนของการตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วก็สกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนต่างๆด้วยอย่างในกรณีนี้เองนะคะคุณผู้ชมในขณะเดียวกันท่านผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะท่านก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายพร้อมกับกำชับนะคะเกี่ยวกับนโยบายสกัดกั้นยาเสพติดเช่นเดียวกันค่ะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะได้เดินทางมาตรวจแนวชายแดนไทยเมียนมาหลังเกิดการปะทะกับกลุ่มติดอาวุธคุ้มกันคาราวานลำเลียงยาเสพติดบนดอยสูงเขตบ้านสามแยกอาคาที่ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาค่ะทำให้มีกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 1 รายนะคะในที่เกิดเหตุเองเจ้าหน้าที่ตรวจยึดกระเป๋าเป้สะพายหลังที่บรรจุไอซ์ 21 เป้ค่ะน้ำหนักรวม 323 กิโลกรัมค่ะ
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เปิดเผยว่ายาเสพติดยังคงระบาดรุนแรงนะคะจับในแต่ละครั้งก็ได้จำนวนเยอะขึ้นล่าสุดที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะจับได้ถึง50ล้านเม็ดเมื่อดูจากบรรจุภัณฑ์ก็ทราบว่ามาจากทางเหนือทำให้เห็นว่าการสกัดกั้นทางเหนือทำได้ดีค่ะจนต้องเปลี่ยนเส้นทางลำเลียงมาทางตะวันตกแต่ก็ยังประมาทไม่ได้เพราะชายแดนยังมีการปะทะกันบ่อยครั้งซึ่งการปะทะครั้งล่าสุดนะคะห่างจากชายแดนลึกเข้ามาถึง14กิโลเมตรจึงเป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นอกจากชายแดนแล้วพื้นที่ตอนในก็มีการปิดล้อมตรวจค้นเพื่อตัดวงจรผู้ค้ารายย่อยทำให้จำหน่ายยากขึ้นจึงต้องช่วยกันทุกฝ่ายทั้งตำรวจทหารสาธารณสุขและฝ่ายปกครองก็กำลังพยายามทำงานกันอย่างเต็มที่ค่ะ
นอกจากเจ้าหน้าที่แล้วนะคะที่จะต้องร่วมกันสกัดกั้นพี่น้องประชาชนในพื้นที่